ไม่ลมไม่อะไร
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีช่องมาวิน
สวัสดี
Channel แล้วก็
FC ทั้งสองช่องนะครับ
ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์สวัสดีทั้งสองช่องเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมมา
ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel กับป้าต๋อยก็มาอยู่ที่
คนเดิม
ศาลปู่น้อยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ตามคำเรียกร้องของ
แม่นค่ะ
FC ว่าอยากให้มาตามต่อขอโชคลาภกับปู่น้อย
เดี๋ยวเตรียมของเตรียมอะไร
นะครับ วันนี้ผมมากับป้าต๋อยแล้วก็บ่าวแพ็คบ่าวไก่นะครับ
เพิ่นได้กระเป๋าแบบใหม่ท่านผู้ชม
มาด้วยกันนะครับสี่ท่านสามช่อง
ได้กระเป๋าใหม่ครับ
ค่ะ
นะครับ
ไม่ใช่กระเป๋าเป็นเสื่อนะท่านผู้ชม
ก็นะครับ
เขามีให้ถือนะ
วันนี้บ่าวแพ็คก็จะได้นำเสื่อมาถวายเนาะ
เขามีให้ถือแต่ว่า
แม่นเสื้
เสื้อและแว่นตา
อลาย กับแว่นตาดำ
นะครับ
มาให้ปู่น้อย
นะครับ
ค่ะ
ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็
งวด จำได้ว่า
บ่ได้มาโดนแล้ว
ไม่ได้มานานเลขเข่าตั้งแต่งวด2552
52แม่น
52คือมันเข้าทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นอ่ะ
แม่นค่ะ
แต่ผมไม่ได้มาตาม ก็ต้องกราบขออภัย FC ทางบ้านด้วยไม่ได้มาตามต่อนะครับ
แต่ว่านานๆมาทีบ่แน่เดะ
แม่นปู่เพิ่นมักจะให้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นานๆมาทีปู่น้อยมักจะให้โชคให้ลาภให้เลขเด็ดนะครับ
กล้องข่อยแล่นลง
ปังๆนะครับ นะครับ กล้องขากล้องผมกับ
กล้องขากล้องแล่นลง
ขากล้องผมกับของป้าต๋อยนี่มันวิ่งลง
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
วิ่งลงเรื่อยๆ
ขากล้องแล่นลง
ท่านผู้ชม ก็งวดที่แล้วไม่ได้มาแต่งวด ที่ออก52หรือ25นั่นแหละได้มาครับเลขเข้านะครับท่านผู้ชม
ค่ะแต่ว่าก็บ่ได้มาตามเนาะค่ะเนาะ ก็บ่
แต่งวดนี้มาด้วยกัน3ช่องกับ 4คนก็คือบ่าวไก่ผลมานั่นะครับไปเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนดอกไม้แล้วก็ของเส้นไหว้ไปถวายให้กับ ปู่น้อยด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไปค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะ มาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะกับศาลปู่น้อยค่ะ กะบ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมไม่ได้มานานแล้ววันนี้นะคะ
ไป สว่างเลยครับวันนี้ไฟหลายดวงเลยนะท่านผู้ชมไม่น่ากลัว
ค่ะมื้อนี้มากับบ่าวไก่ เดี๋ยว สวัสดีบ่าวไก่สวัสดีครับ <laughs> ได้ควักเอาท่านผู้ชมเอ้ยค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มานำกันสี่ท่านเนาะค่ะเนาะ
หวัดดีไปบ่าวไก่ คุณ โอ้เพิ่นถือเสือ
เพิ่นถือสาดถือเสื้อ
บ่าวแพ็ก นะครับสิมาถวายให้ปู่น้อยนะครับ
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวเขาไปด้านในกัน
ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในบ่าวไก่
วันนี้ไม่มีลมนะท่านผู้ชม
ไปนะคะ
ฝนก็ไม่น่าตกด้วย
เข้าไปด้านในนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มาขอโชคลาภของงวดวันที่16 กันยายน พ.ศ. 2568 นี้นะคะ สาธุเด้อปู่น้อย มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อปู่เอ้ย ขอสามตัวตรงๆเด้อมื้อนี้ บ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมกับศาลปู่น้อย นี่เนาะค่ะบริเวณรอบๆหลายงวดอยู่
จักหมวดคุณว่าเป็น
แม่นค่ะ
เอาเออนี่อย่างนี้
โอ้ บุญเขาเจ้ามานั่นๆข้าวสากไหม
ปากมันบ่
บนข้าวสากที่ผ่านมานะครับ
ข้าวสากข้าวสาก
แสดงว่ามีกระรอกเนาะ
แมน
กระรอกกระแต
มาอยากมากิน
นี่แม่นห้างมันบ่นี่
ฮะอุ้ยแมนแมนห้าง
เฮ้อ
ห้างกระรอก
มันที่ตอนนั้นมาก็เห็น
กระรอก
โมเมนห้างมั่นห้างกระรอก
ห้างกระรอกนี่เนาะค่ะ
อันนี้แม่น ตอนแรกคิดว่ารังนกใช่ไหม
นั่นค่ะนี่ห้างกระรอก
กระรอกมาตรงนี้ไปตอน
เพราะว่ามาเคยเจออยู่เนาะที่มันแลน
ผมดูคลิปไผ่นะตอน เบิ่งคลิปเป้าแคทกันเนาะ
นั่นแหละแต่ว่า น่าจะลงมากินนี่เบิดแหละ
เดี๋ยวสิได้ทำความสะอาดเนาะค่ะ
เป็นข้าวสากใบตองห่อ อาหารนะครับที่ทางชาวบ้าน นำมาถวายให้กับปู่น้อย
ค่ะเดี๋ยวสิได้จัดสถานที่ให้เพิ่นนี่เนาะเดี๋ยวสิได้ทำความสะอาดเก็บของเก็บหยังออก
นะครับท่านผู้ชม
แล้วเบิ่งรอบๆแล้วก็บ่มีหยังเด้
โอ้ยอย่าเข้าไปเด้อมันหกหกซะ
เตรียม
แต่รกมากเลยท่านผู้ชมข้างหลัง
หก
ทำความสะอาดก่อนนะครับ
บ่เป็นตาเข้าไป
เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาด
ขออยู่หม่องนี้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าเห็นว่า
ค่ะไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีทั้งสาม
ครับผม
รอบนะครับท่านผู้ชมทั้งสามช่องนะครับ
ช่องเลยนะคะ
วันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับได้มาร่วมทีม ทั้งสามช่องนะครับทั้งบ่าวแพ็คแล้วก็ป้าต๋อยนะครับมีบ่าวไก่มาเป็นมูน้ำนะครับวันนี้
หมดกระไรท่านผู้ชม
สี่
มดนะครับ
หมด
มดออกมากินข้าว
หมดเด็ก
ห้า
สาก
แม่นหมดมากินข้าวสาก
เพราะว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ยมันเป็นข้าวสากนะใบตองห่อเพราะว่าที่เป็นข้าวต้มขนมนะครับที่เพิ่นเอามาถวาย
แม่นค่ะ ปีละเทื่อเนาะ
ปู่น้อยนะครับ ปีละเทีย
ข้าวสาก
บุญเดือนเก้าด้วยเนาะยายต่อย
แม่นเดือนเก้า ถ้าเป็นไอ้ ภาคใต้ก็ เดือน10เนาะเพิ่นเอิ้นบุญเดือน10เดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
มัน ถ้าเป็นภาษาจีนก็คือศาสตร์จีนนะครับอันนี้เป็นศาสตร์
แม่น
ศาสตร์อีสานศาสตร์ลาวนะครับ โอ้เบิ่งปูหน่อยแล้วยิ้มอยู่ยิ้มเปื่อยๆอยู่
แต่ว่ามื้อนี้ได้ เนี่ยมาไว้มาให้ปูด้วยเนี่ย
แม่น
นี่ท่านผู้ชม ได้เสื้อครับ ได้เสื้อแล้วก็แว่นตานะครับก็เดี๋ยว จุดธูปบอกกล่าว
เอาไปใส่ให้เพิ่นเลยเด้อเออ
เดี๋ยวจุดธูปบอกกล่าวท่านก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม
เนี่ยตัวว่างไว้เทิงข้างบน
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวเอากล้องถูกมันสิได้จุดถูกป่ะเอาว่างทั้งสิ ว่างสุดนั่น โอ้เบาไก่นับถูก
อืม
นับเก่งก็เบาเขียดอยู่แล้วเบาไก่
อืม
แต่ท่านผู้ชมครับคือ บ่าวไก่เนี่ยมักจะเห็นอะไรก่อนเพื่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีเหมือน มีเซนส์นะท่านผู้ชม บางครั้งผมไม่เห็นเลย อาจจะอยู่แถวๆนี้
บ่เพิ่นเป็นคนพิเศษ
เป็นคนพิเศษเพราะว่าพิการมาตั้งแต่เด็กนะครับท่านผู้ชม ผม พาไปคลอดนะครับ แม่เขา ปวดท้องเนาะนี่ต่อย
แม่น
แม่บ่าวไก่นี่ปวดท้อง แล้วก็ผมตอนนั้นผมเอารถปิกอัพพาไปคลอดไปถึงครึ่งทาง
ออกใส่รถเลยคลอดที่เทิงรถ
ท้องได้7 เดือนเองเนาะ
แม่น7 เดือน
ท้องได้7 เดือนนะครับผมพาบ่าวไก่ไปถึงครึ่งทางยังไม่ถึงโรงพยาบาลเลย
อุ้ย
กลางทางเลย
ไปหอดหน้าวัดพอดี
หน้าวัดหน้าวัดก่อนจะถึงตัวอำเภอนะครับตอนนี้
แม่น
นะครับเพิ่นพิการมาแต่หน่อยนะครับ เว้าว่าได้ แต่ว่า
หัวจะคว่ำ
จะคว่ำครับหุงข้าวหุงน้ำ
แม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่
ยามมื้อเช้าพามากายบาทต้องพายยามไปฮอดวัดเป็น
นะครับ
เขาเอิ้นเนี่ยก่อนสังกะรีบ่
สังกะรีหน่อย
จะคว่ำนะครับ
บัดที่นี่ไปวัดเก็บบักตาลมาพร้อมเด้เก็บบักตาลมาให้หมู่พร้อม
นะครับ
ช่วงนี้บักตาลสุก
ไปเรียนโรงเรียนวัดนะ จบม.6 นะครับไม่ธรรมดานะครับเป่าไก่จบม.6
บ่หันคือออกอยู่
วันนี้ รู้สึกว่าเป็นเงียบ
เดี๋ยววันนี้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขอเลขธูปเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซี นะ เดี๋ยวผู้ใดขย่าเดี๋ยวถามเบิ้งท่านผู้ชม แล้วขอจุดธูปบอกกล่าวกัน
อุ่นใจแน่มาหลายคน
บางทีก็ติดภารกิจนะครับ
งานว่างบ่ตรงกัน
มาบอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกันนะครับ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่หน่อยแต่พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิ่งสถิตณศาลปู่หน่อยแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลาน ช่องมาวิน channel ป้าต๋อย channel บ่าวแพ็ก channel และบ่าวไก่ก็ได้เดินทาง มาสักการะกราบไหว้ได้นำธูปเทียนดอกไม้ พร้อมด้วยของไหว้และมาถวาย เสื้อพร้อมด้วยแว่นตาจากทาง FC มอบให้มาทางผ่านมาทางช่องบ่าวแพท ก็ มื้อนี้วันนี้ก็ได้มานำมาถวายให้กับปู่น้อย ก็ขออนุโมทนาสาธุ บุญกับ FC ผู้เพิ่นประสงค์ดีเพิ่นมีศรัทธาให้ซื้อสิ่งซื้อของซื้อเสื้อซื้อแว่นตา ให้กับปู่น้อย มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็ได้นำผลหมากรากไม้มาถวายให้กับปู่และมาขอเพิ่งบุญบารมีขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนำปู่ เป็นเลขเด็ดนะปู่เด้อเลขท้ายรางวัลที่1นี่ละของงวดวันที่16กันยายนพ.ศ. 2568ก็ขอให้ปู่ ให้โชคให้ลาภแม่นๆ3โตตรงๆนะปู่เด้อ เลข สิเข้าโตใดสิออกโตใดลูกหลานก็เอาธูปกับเซียมซีไว้ตั้งไว้ต่อหน้าปู่แล้วล่ะให้ปู่พิจารณาเอาว่า เลขธูปตัวใดเซียมซีตัวใดไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่16กันยายนพ.ศ. 2568นี้ก็ขอให้ปู่ดีดหรือจับออกมาให้ได้ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่1 3โตแม่นๆปังๆเด่นๆนะปู่เด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ เนี่ย เอาเทียนมาพีก่อน
นั่นเห็นบ่
หืม
บ่ไก่เห็นยังบุ
อีหยังบ่ไก่
อีกแล้วนั่นนี่อะไรว่าแล้ว เห็นบ่ไก่เห็นอะไรอยู่ข้างหลัง
ขี้ลุกเลยบ่ไก่โต
เฮ้อ สาธุสาธุ
บ่าวไก่เห็นอะไรไม่รู้นะ แต่ผมอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไม่เห็นเลยท่านผู้ชม
ผมใส่แว่นตาให้ดูนะ ผู้เราใส่แว่นตา
เดี๋ยวให้บ่าวไก่ขอเลขธูปนะท่านผู้ชมนะ มีเพียงอยู่ท่านผู้ชม
มาพี่เอาน้ำแดงกับน้ำเปล่าขึ้นไปให้เพิ่นน้ำเนี่ย
ขอสามตัวเด้อปู่เด้อ ได้มาแล้วท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ บ่าวไก่มาแล้ว
เอาคือตาพอดี
ไม่เอา
เอาขานั่นออกนะ
ได้มาแล้วครับเลขธูป บ่าวไก่เป็นคนหยิบมาขอปูเรียบร้อย 3 ตัวแตกท่านผู้ชม 3 ตัวแตกงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ
ป้าดใส่เสื้อลายใส่เพิ่นเลยบ่
แล้วเสื้อสวยมากท่านผู้ชม
เสื้อลายนะครับ
อ๋อ
เสื้อลายปูหน่อยเพิ่นอยู่ไกลลำน้ำเสียว โอ้ยพอดีเลยปูเอ้ย
เออ
ไล่ไอ้
ไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำทะเล เดี๋ยวผมเอาเสื้อใส่ให้ปูก่อนนะครับ
นี่เด้อแว่นตา แว่นตาดำ เอาแต่กี้มันมีแว่นตาอยู่เด้เนาะ
บ่ฮู้ว่า เสียไปทางไหน
อืม
ถูกขออนุญาตปูเด้อลองใส่กันหน่อยปู เสียงยัง
อืม
เอาที่ไปขยะใส่ถุง ขออนุญาตปูเด้อ
ใส่ได้พอดีป่ะ
พอดีเลย
หืม
แค่
พอดีเลยเห็นป่ะ
คุณมาจับเสียทางนี้ก็ได้ เสียสิ หาไปตรง
เดี๋ยวว่า อืม
ขออนุญาตผมถือหน้าเลยครับ แขนนี่วะแขนตกมาหอทีวะ
อืมไปวิ่งก็ต้องยับมาก เออแบบนั้นล่ะ ป้าดปูหน่อยได้เสือลายไหม
โอ้เสียมากเลยปู โมทนาสาธุบุญกับผู้ซี่ผู้ มอบเสียมาให้ปูหน่อย
แต่เนื้อผ้าดีมากเลยท่านผู้ชม
อ่า
เนื้อผ้าดีมากเลยครับ
ใจเป็นแต่เย็นดีเนาะ โอ้เป็นตาดำไหมรอ
รอเลย รอมากท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ในกล้องอาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับเพราะว่าไฟไม่ถึงนะ
อืม เดี๋ยวจังมาเบิง ค่ะ เอา แว่นตาดำก็ได้แล้วเสื้อลายก็ได้แล้วมาที่นี่ ขอเลขเด้อวันที่นี่ขอเลขเด็ดผู้ใดสิเขย่าเซียมซี่ เดี๋ยวป้าต้อยเขย่าเองก็ได้
เดี๋ยวให้ป้าต๋อยเขย่านะครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่น้อยผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่น้อยผู้อยู่คู่บ้านคู่เมืองปกปักรักษา ชาวบ้านชาวเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขมื้อนี้ลูกหลานก็ได้นำเสื้อมา ให้ปู่น้อยเป็นตาดำพร้อมอย่างรอเลยแล้วก็ลูกหลาน บ่าวแพ็กมาวินป้าต๋อยบ่าวไก่ก็มาขอเลขเด็ดของงวดนี้เด้องวดวันที่16กันยายน2568ขอให้ปู่น้อยหยิบออกมาให้ได้3โตตรงๆลูกหลานสิเขย่าเซียมซี่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อสาธุ อืม อืม
มันเสียงคนเดินท่านผู้ชม
อืม
แต่มองไม่เห็น ไม่มีอะไร
อืม
ท่านผู้ชม
อ่ะ
หมายแรกมาแล้วนะครับ หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลข1ครับ
หมายเลข1ครับ
หมายเลข1นะครับ
มีเบอร์เสียว่าครับยายต่อยให้ยายต่อยว่าหันมีเบอร์บ่เป็นขาว
หมายเลข 1
สาธุไม้ที่สองเด้อปู่เด้อหยิบออกมาเด้อ
ตกใจ อ่ะ
ไม้ที่สอง
หมายที่สองนะครับ หมายเลข7ครับท่านผู้ชม
หมายเลข 7 17นะครับ
หมายเลข7ครับ 7
สาธุตัวที่สามเด้อปู่เด้อ
เลข เลข 3ลงท้าย22 622
คือซอง
แล้วสองแว่นตา
ให้ได้ ตา
สองแว่นตาท่านผู้ชม
สองแว่นตาลงท้ายด้วย622นะครับ
มาแล้วไม้สุดท้ายท่านผู้ชม ไม้สุดท้ายครับโอ้
622
ท่านผู้ชม
อืม อืม บ่าวไก่เจ้าอย่าเห็นไปทั่วเด้อข่อย
ไม้สุดท้ายครับ หมายเลข4ครับ
1
174
7 4 174นะครับ
สาธุเด้อปู่เด้อ174ตัวนี้บ่ปู่
3ตัวตรงๆ
หมายเลขอิหยังก็
หมายเลขมีเลข8ตัวเดียวอยู่เสือนี่แต่ว่าเป็นตาเนี่ยเป็นบาร์โค้ด
แว่นตา
622ตรงบาร์โค้ด
22
622 ลงท้าย
ท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆนะครับ
622
โอ้แต่ว่าแบบรอมากเลยท่านผู้ชม
บ่ได้มา เนาะใส่เสื้อลายอย่างรอเลย
ก็เลขธูป มองไม่เห็นนะ อยู่ไกลนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูเลขทูปนะครับ ไม่รู้ว่าไม่ได้กี่ตัวแล้วนะครับ ได้ยินเสียงอะไรแค่ต่อยว่า
แต่ว่ารอเลขธูป แม่น
ได้ยินเสียงคือทางไหน
แต่ว่า
แต่แปลกนะท่านผู้ชมคือว่าจะมาตามต่อหลายงวดแล้วนะแต่ก็ไม่ได้มาที
เป็นหยังคือมาแล้วก็งวดถัดไปบ่ได้มา
แล้วอยู่ๆงวดนี้ก็เนี่ยว่างก็ว่างตรงกันพอดีเลย
ว่างตรงกันพอดีนะครับ
นะครับ แปลกมากเลย
แต่ ผมว่าปังแท้ครับวันนี้
คือเลขก็เข้าแต่ไม่ได้มาต่อตามต่องวดต่อไปอะท่านผู้ชมคือมันไม่ว่างเลย
ครับ
แล้วพอจะมาฝนก็ตกทีนี้
แม่น
ท่านผู้ชม
คล้ายๆก็ว่างวดที่ผ่านมา หลังจากเลขออกเลขเข้างวดนั้นแล้ว
อืม
ผ่านมาคือเพิ่นสิบ่ให้เด้
อืม
เพิ่นเลยบ่โดนจิตโดนใจให้อยากมาหา
แม่นถ้ามาก็มีอุปสรรคเห็นบ่
แม่น
ตั้งท่าสิมาฝนตก
ฝนตกนะครับ
อืม
ตอนกลางคืน
ตั้งท่าว่าจะมาหาปู่ฝนก็ตก
มันมื้อนี้บ่าวแพรว่าสิเอาเสื้อกับแว่นตามาให้
อืม
มันมีดาวเต็มฟ้า
แม่นครับ
เออ
ฟ้าเปิดเลยครับวันนี้
ฟ้าเปิดเลยมื้อนี้ แปลกมาก
ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากมหัศจรรย์มากนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ ดูเลขธูปแล้วก็มาดูเลข ตรงนี้นะครับที่ซองใส่แว่นตาแล้วก็
อืม
บนเสื้อ
โอ๊ย
แต่ว่ามี FC โทรมาบอกผมนะครับคือ เหมือนผมลงไปงวดก่อนนู้นนะครับแล้วมาดูย้อนหลัง เข้าสามตัวท่านผู้ชม
อืม
เข้าสามตัวแต่โทรมาบอกว่าเลขปู่น้อยเข้านะเอ้าเข้านะครับผมไม่ได้ไปตามต่อนะ เข้านี่เข้าตรงๆเลยเอ้า ใช่แล้วครับผมก็เลยมาย้อนดูคลิปล่าสุดที่มาหาปู่น้อยเข้าจริงท่านผู้ชม
อืมสามตัว
สามตัวแต่น่าจะเป็นงวดก่อน
อืม
แม่นจริงๆครับท่านผู้ชมแม่นจริงๆ
อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปเลยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดพอดีดูบริเวณรอบๆด้วยแล้วก็ดูตัวเลขที่ซอง
ค่ะ
เสื้อแล้วก็ซองแว่นตาด้วยนะท่านผู้ชมนะเผื่อ FC บอกว่าเรามาส่องให้ดูหน่อยนู่นนี่นั่นนะครับผมไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับก็จะได้ส่องให้ดูทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็อยู่ข้อเสื่อที่ถวายปู่บ่ฮู้ว่ามีเบอร์บ่นะ
ค่ะ
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวต้องไปดูนะครับต้องไปดูก่อนว่ามีเบอร์ ที่คอปกเสื้อหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่แน่นะครับ ไม่แน่เลขอาจจะเข้า ตรงคอปกเสื้อ <coughs> ถ้ามีนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับไปดูเลขธูปโอเคนะครับ ไปครับ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณรอบๆก่อนเพราะว่าเลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะเนาะบ่าวไก่ก็เตรียมเก็บสาดแล้ว แต่ว่าจะว่าเห็นหยังอยู่เรื่อยเลยบ่าวไก่นี่ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนมีเซนส์เนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งบริเวณรอบๆแต่ว่ามาวินเพิ่นว่าได้ยินคือจังเสียงคนย่าง เหมือนคนเดินนะคะบริเวณรอบๆได้ยินคือจังเสียงคนย่างนะคะ แต่ว่าเนี่ย แต่ว่าต้นไม้ใหญ่ด้านหลังนี่ก็บ่กล้าเข้าไปเนาะค่ะมันรกแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตอนกลางคืน อันตรายเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมครับก็
นี่เนาะค่ะปู่น้อยเพิ่นได้เสื้อใหม่
ปู่น้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ
สาธุเด้อปู่ เปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้านเด้อ
แปลกๆท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะได้แว่นตาใหม่ได้เสื้อใหม่ อย่างรูปหล่อเลย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ เสียงหยังล่ะ โอ้ยบ่าวไก่
ว่าแล้วบ่าวไก่สี่อยู่ทางหลังคาตั้งแต่ที่แรกแล้ว
เออ
อุ้ยตกใจเลย
ว่าแล้ว
กำลังจะดูตัวเลขนะครับ
โอ้ย ฮะ นั่นบ่าวไก่เพิ่นสี่อยู่เทิงหลังคาตะตอดมาแล้ว เออนั่น
เดี๋ยว
โอ้
ดูเลขก่อนนะครับ
บ่าวไก่เพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่นเห็นอีหยังอยู่เทิงหลังคาเพิ่นสี่เนาะค่ะ
ดูกล้องเลย622นะครับด้านหน้า198ด้านหลัง622นะครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชมกับ
แล้วก็มี20ด้วยนะครับ
ปู่น้อย
เนี่ยบ่าวไก่ตอนแรกว่าเห็นอะไรอยู่ตรงนี้
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
สาธุเด้
ก็
อปู่น้อยลูกหลาน
ส่องให้ดูเป็นแนวทางนะครับ
มาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีเด้อ
สำหรับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ขอเลขธูปเลขเซียมซี
เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
ดูก็กำลังไหม้นะ
ปู่กะเผยให้เห็นสามตัวตรงๆแตกสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ยเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า
ไหม้หมดเลย
นำเบอร์เนาะค่ะ
เลขทูป
ข่อยสิเห็นบ่เนาะบัดทีนี้
เลขทูปยังไม่หมดเหลืออีกตัวหนึ่ง
เป็น
เอา
นะครับ
622ไหมคุณผู้ชม เนี่ย
นี่เนาะค่ะ
ตรงบาร์โค้ดอะ622เลย
622หม่องตรงบาร์โค้ดเนี่ย
เดี๋ยวไปดูเสื้อของข้างล่างที่คอเสื้อขออนุญาตให้ปูเด้อมันข้อเสียปู
เฮ้ย ยังบ่าวไก่
ตามนั้นคุณผู้ชม บ่าวไก่เห็นอะไรไม่รู้ ไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ดูแล้วมันน้อยนะ หล่อมากเลยท่านผู้ชมได้แว่นตาใหม่แล้ว
ก็เป็น A8 เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะตามนั้นเนาะค่ะ
A8 นะครับ
เลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าเงียบ เงียบผิดปกติเลย สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาดีเด้อลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อปู่เอ้ย
A8 นะครับ
ขอบุญบารมีปู่หน่อย มอบโชคลาภให้กับ FC ทางบ้านเด้อ
บ่าวไก่
เพิ่นว่ามีตัวเลขบ่
A8 นะครับเหมือนกันเหมือนที่ใน ป้ายที่ส่องให้ดูครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม
บ่าวไก่บอกว่าเห็นอะไร
รอยเหมือนเดิมนะครับ
ไม่มีนะ
ไม่หยังบ่
ถ้าแบบนี้ก็เหมือนเลข4นะ48หรือเปล่า ท่านผู้ชม
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นห้างกระ
เอคล้ายๆเลข4เนาะ
เหมือนเป็น 48ไหม
รอกกระแต เนาะค่ะ
ตามนั้นครับท่านผู้ชม ก็ส่องให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะเผื่อ FC ถามนะครับผม
ทางด้านนั้นก็เป็นศาลเก่าปู่เนาะค่ะเนาะเป็นศาลใหม่ศาลเก่าแต่ว่าพังแล้วละปวกจ๋อเบิด แต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะบ่
เบิ่งเลขถูกไป ยังเอาใหม่เบิดเหรอตัวนี้
เอา
หมดแล้ว
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูป
ทูบใหม่หมดแล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้ขออนุญาต ขออนุญาตหันมาทางนี้เด้อปู่เอ้ยบ่เห็น นี่เนาะค่ะเลขธูป เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลปู่น้อยเนาะค่ะ
กล้องสไลด์นะ
โอ้ยมาเบิ่งเด้อบัดที่นี่ตาลายแล้วเลขตัวใดนี่
เอา ว่ามันเลขงาม วันไหนที่ตาไล่ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู
ตาลายท่านผู้ชมเอ้ย
ป้าต๋อยนะท่านผู้ชมนะ
เอา
ตัวเลขนะท่านผู้ชม
เลขหยังนี่เลขเก้าบ่
เหมือนเป็น
549
เหมือนเป็น5 ไหม
549 ฮะ
เหมือนเป็น549 ไหม
แม่นบ่
ถ้าขายแบบนี้แล้วมันเหมือนเป็นเลข5เลย
มัน ตัวบนคล้ายๆเลข9 ครับว่าได้
คล้ายเลข 9ครับแต่ว่ามันขาดไปทีนี้พอขาดไปก็เหมือนเลข5ทีนี้ท่านผู้ชม
ขาดตรงหัว
ก็เป็น549หรือ949นะครับ
ก็9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ
เลขธูปเนาะค่ะ
ทางทีมงานนะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะในการเสี่ยงโชค
949หรือว่า 549
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่16กันยายน2568นี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆท่านครับผม ตามนั้นครับ
ค่ะ เลขธูปเฮ้ย
โอ้ยบ่าวไก่
เอา
ตกใจเบิดเบิ่งนี่
โอ้ย
เฮ้ยถือกับบ่ถือหันไปทางใหม่
ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะโชคดีเด้
ว้าย
อค่ะ สำหรับการมาขอโชคลาภกับศาลปู่น้อยเนาะค่ะเนาะ
นี่แหละท่านผู้ชม
นานๆจะมาทีหนึ่งปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้ว
ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะพยายามนะครับแล้วก็ขอ
แว่นตาใหม่ก็ได้แล้วเสื้อใหม่ก็ได้แล้วท่านผู้ชมเอ้ย
เลขธูปนะแล้วก็เซียมซีนะท่านผู้ชม
สาธุเด้อปังๆเด้อ
ตามนั้นครับผมขอให้เฮงๆปังๆก็ถ้าเข้า3ตัวก็
เนาะค่ะ บริวารปู่นางหลอกนางล่ำ บ่ว่าสิเป็นช้างม้า
จะได้ไปเลี้ยงของคารวานปู่ชุดใหญ่เลยนะครับผม
บริวารขาทาส ช้างม้างัวควายเนาะค่ะ ก็ขอให้
บริวารปู่เยอะๆนะครับ
ปู่มอบโชคลาภให้กับลูกหลานเพื่อสิไปฝากไปตอน
ตามนั้นท่านผู้ชม
FC ทางบ้านเด้อปู่เด้อ
นี้ ก็บรรยากาศเริ่มแปลกๆแล้วผมว่า
ค่ะ
นะครับเราจะได้ชวนทีมงานกลับแล้วเพราะว่า
นี่เนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภมาขอ
ไม่อยากอยู่นานนะท่านผู้ชมนะ
เลขเด็ดนำปู่ก็ขอ
โอเคท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่อง
ให้ปู่ โปรดภายลูกหลานแน่เด้ อปู่
บ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ทีมงานนะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนน้องน้ำ Channel พ่อต้องเหนือคนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ทางด้านนั้นโอ้ยเป็นป่าหก บ่กล้าเข้าไปเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะกสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมกับทีมงานทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยมาวินบ่าวแพ็กบ่าวไก่ก็สิขอโตลาไปก่อนเด้อบัดทีนี้นอนหลับฝันดีเฮ้ยเอาอุ้ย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 ไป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 เอาโอ้ยสาธุปังปังเด้องวดนี้ สำหรับมื้อนี้วันนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ